ธรรมเนียมการแลกเสื้อแข่งฟุตบอลของใครหลายคนอาจเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่กับชายที่มีชื่อว่าลีโอเนล เมสซี่ บ่อยครั้งที่จะเห็นภาพนักเตะคู่แข่งที่เดินหน้าเข้ามาหาเมสซี่เพื่อขอแลกเสื้อหลังจบเกม นั่นเป็นภาพปกติที่หาดูง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เกิดขึ้นเลยก็คือเมสซี่จะไม่เดินไปขอแลกเสื้อกับใครทั้งสิ้น ผมจะไม่เดินไปขอเสื้อจากใคร นี่คือสิ่งที่แข้งวัย 36 ปีเคยกล่าวกับสถานีโทรทัศน์ที่บ้านเกิดในอาร์เจนตินาเมื่อปี 2017 ถ้ามีนักเตะอาร์เจนตินามาขอแลก ผมก็จะแลกกับเขา ถ้ามีคนอื่นมาขอแลก ผมก็จะแลก แต่ถ้าไม่มีใครมาขอ ผมก็จะไม่ขอแลกกับใคร อย่างไรก็ตาม เมสซี่เคยได้ยกเว้นกฎขอแลกเสื้อดังกล่าวในช่วงต้นอาชีพค้าแข้งของเขา ผมเคยขอแลกเสื้อครั้งหนึ่ง ผมขอแลกกับซีเนดีน Zidane การแลกเปลี่ยนเสื้อในครั้งนั้นคาดว่าเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน ปี 2005 โดยในขณะนั้นลีโอเนล เมสซี่ในฐานะแข้งดาวรุ่งได้ลงเป็นตัวจริงให้ Barcelona พบกับเรอัลมาดริดที่มีซีเนดีน Zidane เป็นกำลังหลักในช่วงเอลกลาซิโกนัดแรกของฤดูกาลที่สนามซานติอาโก เบนาบิว และเกมนัดนั้นเป็น Barcelona ที่บุกไปชนะ 3-0